เรียนคณะกรรมการที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายนรภัทร ศรีสมบัติ ครูโรงเรียนชุมชนวัดจงโกมิตรภาพที่ 157 อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ผมขอนำเสนอนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ชื่อผลงาน PDCAS Green House Green School สุจริตอยู่อย่างพอเพียงสู่ความยั่งยืนครับ ความสำคัญของผลงาน โรงเรียนชุมชนวัดจงโกมิตรภาพที่ 157 มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาสำคัญที่จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นั่นก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับจิตสำนึก ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นักเรียนขาดทักษะและคุณลักษณะในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน กิจกรรมทั้งหมดนี้สำคัญคือต้องเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยสถานศึกษาควรตั้งเป้าหมาย ในการศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดแทรกเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้ สอนให้เด็กพึ่งตนเองให้ได้ก่อน จนสามารถเป็นที่พึ่งของคนอื่นๆในสังคม เป็นคนดีมีจิตสำนึกสุจริต จึงคิดรูปแบบการปฏิบัติงานที่เป็นระบบ มีการบูรณาการเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ป้องกันการทุจริตด้วยรูปแบบ PDCAS Green House Green School สุจริตอยู่อย่างพอเพียงสู่ความยั่งยืนขึ้นมา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนภายในโรงเรียนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้ภายในโรงเรียน เป็นการให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง โดยการฝึกปฏิบัติจริงผ่านแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เสริมสร้างประสบการณ์และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหลักคิด หลักยึด หลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต โดยยึดทางสายกลาง สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต คือทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคมยุคโลกาภิวัตน์ต่อไป สำหรับจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อสร้างจิตสำนึกและตระหนักถึงปัญหารู้คุณค่า อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างทัศนคติที่ดี มีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 2. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ สร้างสรรค์โครงงาน เพื่อการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน เป้าหมายของนวัตกรรม เชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 421 คน เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีจิตสำนึก และตระหนักถึงปัญหา รู้คุณค่า อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างทัศนคติที่ดี มีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 2. นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงานนั้นมีดังนี้ 1P Plan ร่วมกันวางแผน 2D Do ร่วมกันปฏิบัติ 3C Check ร่วมกันตรวจสอบ 4A Act ร่วมกันปรับปรุง และ 5S Share ร่วมกันเผยแพร่ สำหรับ P Plan ร่วมกันวางแผนเป็นการสร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจของผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนแกนนำ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ นำข้อมูลที่ได้มาสังเคราะห์จัดทำแผนการดำเนินกิจกรรม D ดูร่วมกันปฏิบัติเป็นการดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบ โดยมี 3 กิจกรรมย่อย คือกิจกรรมห้องเรียนธรรมชาติ ห้องเรียนเหล่านี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นของโรงเรียนได้เข้าไปศึกษา โดยแบ่งเป็น 5 ฐานการเรียนรู้ ห้องเรียนที่ 1 เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยสมุนไพร ห้องเรียนที่ 2 เป็นห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่เป็นลานการศึกษา ห้องเรียนที่ 3 เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มีพืชผักสวนครัวให้ศึกษา ห้องเรียนที่ 4 เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เป็นไม้ผลหลากหลายพันธุ์ และห้องเรียนที่ 5 เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มีพันธุ์ไม้ที่แตกต่าง ที่เกิดจากการเพาะชำกล้าไม้เพื่อปลูกและขยายผลจำหน่าย กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมเชื่อมสู่ชุมชน โดยเรียนเชิญให้ชาวบ้านมาเป็นวิทยากรท้องถิ่นเพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาที่เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ในท้องถิ่นแต่ละชนิด สรรพคุณของสมุนไพรที่เคยได้ใช้ โดยนักเรียนได้รับความรู้ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชน กิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมโครงงานจากความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยริเริ่มจากองค์ความรู้จากห้องเรียนธรรมชาติ ผสมกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ใหม่ และเรียนรู้จากองค์ความรู้เดิม โดยมีครูและปราชญ์ชาวบ้านเป็นที่ปรึกษา C Check ร่วมกันตรวจสอบ เป็นการประเมินกิจกรรม โดยมีการประเมิน 2 รูปแบบคือ ประเมินกิจกรรมภายในโรงเรียน และประเมินกิจกรรมภายนอกโรงเรียน A-Act ร่วมกันปรับปรุง เป็นการสรุปและรายงานผลดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบ PDCAS ต่อคณะครูผู้บริหาร และนำข้อเสนอแนะที่ได้มาปรับปรุงพัฒนางานในปีต่อไป S Share ร่วมกันเผยแพร่ เป็นการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเพจและไลน์โรงเรียน และเผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จนั้น มาจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุน ส่งผลให้รูปแบบการปฏิบัติดังกล่าว ประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ บทเรียนที่ได้รับนั้น นักเรียนแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ยึดสายกลางเป็นหลัก ไปสู่คุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข การเผยแพร่และรางวัลที่ได้รับนั้น มีผู้มาศึกษาดูงานทั้งในกลุ่มโรงเรียนและเขตพื้นที่ ครูรับผิดชอบเป็นวิทยากรในโรงเรียนและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ชุมชนให้ความสนใจและเข้ามามีส่วนร่วม มีการประกวดผลงานของนักเรียน ได้รับเกียรติบัตร ในระดับเขตพื้นที่และระดับภาค นอกจากนี้ยังมีจัดทำเว็บไซต์ เพจ และไลน์เผยแพร่ผลงานของโรงเรียนอีกด้วย นวัตกรรมมีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรต้านทุจริตทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ กิจกรรมที่สอดคล้องนั้น คือกิจกรรมโครงงานเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ กิจกรรมเชื่อมสู่ชุมชน กิจกรรม 5 ห้องเรียนธรรมชาติ โดยมีเครื่องมือที่ใช้คือแบบประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามโครงการโรงเรียนสุจริต ในรูปแบบ PDCAS Green House Green School สุจริตอยู่อย่างพอเพียงสู่ความยั่งยืนครับ